สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ กับข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เกี่ยวกับเรื่องเออดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับ ในเอกสารนี่ก็มีข้อมูลเชิงลึกหลายอย่างเลย ทั้งลักษณะนิสัย เส้นทางชีวิตคำแนะนำต่าง
ค่ะ ก็น่าสนใจทีเดียว
ๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาเลย ว่าอะไรคือลักษณะเด่น โอกาสหรือความท้าทาย
ค่ะ รวมถึงพวกเคล็ดลับเสริมดวงตามตำรานี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ลองมาดูกันว่าข้อมูลชุดนี้ให้มุมมองอะไรที่น่าสนใจบ้าง จุดแรกเลยที่ผมว่าน่าสนใจนะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยมักจะถูกมองว่ามีพลังงานสูง กล้าหาญ
อืมอืมใช่ค่ะ เป็นภาพจำอย่างหนึ่งเลย
เอาล่ะครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่ได้มานะครับ ภาพรวมๆของคนเกิดวันอังคารนี่ คือเขามักจะเป็นคนใจร้อน
ค่ะ ใจร้อนกล้าได้กล้าเสีย
เด็ดเดี่ยวด้วย ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ คิดเร็วทำเร็ว
แต่บางทีก็อาจจะแบบว่าขาดความรอบคอบไปบ้างเหมือนกันนะคะ
อ่าใช่ครับ แต่จุดเด่นมากๆเลย คือเรื่องความซื่อตรง ชัดเจน
ค่ะ แล้วก็รักอิสระมากๆด้วย ไม่ชอบเลยถ้าใครจะมาบังคับ
มีเสน่ห์แบบดูน่าเกรงขามนิดๆไหมครับ
อืม ก็น่าจะใช่นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน คนก็รักเพราะความจริงใจนี่แหละ
ครับผม
แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะคะ คือลักษณะนิสัยเหล่านี้เนี่ยเอ่อดูเหมือนจะสะท้อนไปถึงพื้นดวงชะตาด้วย ที่ข้อมูลระบุว่ามักจะมีเอ่อความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน มีขึ้นมีลง
เอาหมายถึงว่าชีวิตไม่ได้ราบเรียบ
ประมาณนั้นคะ ช่วงวัยรุ่นน่ะจะต้องเอ่อดิ้นรนหน่อยสู้ชีวิตพอสมควร
ครับ
แต่พอเข้าวัยกลางคนไปแล้วเนี่ย มักจะพบความมั่นคงได้
อ่า น่าสนใจครับ
แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ มีแววมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้นำได้ดี
เป็นผู้นำเพราะอะไรครับ
อาจจะเพราะความเด็ดเดี่ยวความกล้าที่หล่อหลอมมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ นะคะทำให้คนรอบข้างอาจจะรู้สึกเกรงใจอยู่บ้าง ซึ่งมันก็ส่งเสริมภาวะผู้นำไปโดยปริยาย
เข้าใจเลยครับ แล้วลักษณะนิสัยแบบนี้ส่งผลต่อเรื่องอาชีพการงานยังไงบ้างครับ
มีข้อมูลชิ้นหนึ่งชี้ว่า มักจะทำได้ดีในงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญความเด็ดขาด
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นทหาร ตำรวจ นักกฎหมาย หรือพวกธุรกิจที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง
อืม
ๆ รวมถึงงานสายช่างฝีมือด้วยนะคะ ที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น
ครับผม แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่ว่าอาจจะมีศัตรูง่าย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะนิสัยที่ตรงไปตรงมานี่แหละ
อืม พูดตรงคิดยังไงพูดอย่างนั้น
ก็เลยอาจจะไปขัดใจใครได้ง่าย ๆ กลายเป็นศัตรูโดยไม่รู้ตัว
เป็นดาบสองคมจริง ๆ นะครับเนี่ย
จริงค่ะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงไอ้ความเข้มข้นตรงนี้ไปเรื่องอื่น ๆ นะคะ ก็จะเห็นผลกระทบในเรื่องความรักด้วยเหมือนกัน
ความรักเป็นยังไงครับสำหรับคนวันอังคาร
ข้อมูลบอกว่ามักจะรักแรง ทุ่มเทมาก
อ๋อ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสเกิดความขัดแย้งได้ง่ายเหมือนกัน
เพราะอะไรครับ อารมณ์ร้อนเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ เพราะอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อน แล้วก็อาจจะมีเรื่องความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อ ครับครับ
การเรียนรู้ที่จะประนีประนอมหรือแบบว่ายอมกันบ้างเนี่ยเลยสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับความสัมพันธ์
ครับ ต้องปรับจูนกันเยอะหน่อย
ส่วนเรื่องการเงิน
อืม
แม้จะเป็นคนหาเงินเก่งนะ มีช่องทาง
ครับ หาเก่ง
แต่ก็ใช้จ่ายเก่งไม่แพ้กันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าใช้เก่งด้วย
ค่ะ ต้องระมัดระวังหน่อย โดยเฉพาะการใช้เงินก้อนใหญ่ ๆ หรือการไปช่วยเหลือคนอื่น
อาจจะต้องวางแผนดี
ใช่ค่ะ ต้องมีวินัยวางแผนให้รัดกุม ไม่งั้นอาจจะกระทบสภาพคล่องได้ง่าย
ๆ แล้วมีประเด็นไหนที่เอกสารเน้นย้ำว่าควรระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ๆ มีค่ะ หลักๆก็คือเรื่องความใจร้อนกับคำพูดที่ตรงเกินไป อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ มันอาจจะสร้างปัญหาสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นได้
ครับ
นอกจากนี้ก็มีเตือนเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความไม่ระวัง
อ๋อ
หรือปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกี่ยวกับพวกความเครียด ความดันโลหิต หรือระบบเลือด
อืม เกี่ยวกับธาตุไฟความร้อนในตัวหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเชื่อมโยงกันได้ตามความเชื่อนะคะ แล้วก็ยังมีเตือนเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยยั่งยืน หรือบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องรักซ้อนเข้ามาด้วยด้วย
โอ้โห มีหลายจุดให้ระวังเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับพลังงานที่ค่อนข้างแรงของดาวอังคารตามหลักโหราศาสตร์นะคะ
ในแง่โหราศาสตร์ไทยมีคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ พวกสีมงคล วัตถุมงคลอะไรแบบนี้
มีค่ะ กล่าวถึงสีมงคลคือสีชมพู แดง แล้วก็ม่วง
ครับ สามสีนี่ช่วยเรื่องอะไรครับ
เชื่อว่าจะช่วยเสริมอำนาจบารมีแล้วก็โชคลาภค่ะ
แล้วสีที่ควรเลี่ยงล่ะครับ
ควรเลี่ยงสีเหลืองกับสีขาวค่ะ เพราะเชื่อว่าอาจจะนำอุปสรรคหรือความขัดแย้งมาให้
อ๋อ ครับครับ
ส่วนวัตถุมงคลแนะนำให้บูชาพระพุทธรูปปางไสยศาสตร์ หรือพระนอน
พระนอน พระประจำวันอังคาร
ใช่ค่ะ เชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคล แล้วก็น่าสนใจตรงที่แนะนำให้ทำบุญด้วยของมีคม
ของมีคม เช่นอะไรครับ
เช่น มีดกรรไกรตัดเล็บ หรือแม้แต่การบริจาคโลหิต
อ๋อ บริจาคเลือดก็ถือเป็นของมีคม
น่าจะในเชิงสัญลักษณ์นะคะ เหมือนการแก้เคล็ดใช้ความคมหรือความแรงของดาวอังคารนี่แหละ มาทำบุญเพื่อลดทอนเคราะห์ภัยตามความเชื่อ
เป็นวิธีแก้เคล็ดที่น่าสนใจดีครับ แล้วมีเคล็ดลับง่ายๆที่ทำได้ในชีวิตประจำวันไหมครับ
มีค่ะ เช่น การไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ โดยเฉพาะวันอังคาร
ช่วยให้ใจสงบลง
ค่ะ ช่วยฝึกจิตใจให้สงบ ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็แนะนำให้ทำบุญบริจาคให้โรงพยาบาลสงฆ์หรือพวกหน่วยงานกู้ภัย
อันนี้ช่วยเสริมบารมี
ใช่ค่ะ เสริมบารมีแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วย แล้วก็มีข้อคิดสำคัญอีกอย่างคือ พยายามหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญตอนที่กำลังอารมณ์ร้อน
อันนี้สำคัญมากเลยครับ รอให้ใจเย็นลงก่อน
ใช่ค่ะ ค่อยตัดสินใจ
ครับผม
โดยสรุปนะคะจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย คนเกิดวันอังคารมีจุดเด่นที่พลังงาน ความกระตือรือร้น ความกล้าหาญ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมาก ๆ ที่ส่งเสริมศักยภาพในการเป็นผู้นำแล้วก็ความสำเร็จได้
ครับ
แต่ว่า ก็ต้องตระหนักแล้วก็เรียนรู้ที่จะบริหารจัดการด้านความใจร้อน อารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็เรื่องการใช้จ่ายด้วย
ต้องหาจุดสมดุล
ใช่ค่ะ คำแนะนำต่างๆ ทั้งเรื่องสี เรื่องวัตถุมงคล หรือการปฏิบัติตนเนี่ย ก็ล้วนมุ่งไปที่การสร้างสมดุล ลดพลังงานด้านลบ แล้วก็เสริมพลังงานด้านบวกเป็นหลักเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ฟังแล้วได้มุมมองเยอะเลย ทีนี้ถ้าเราลองมองในอีกมุมหนึ่งล่ะครับ คือการนำความเข้าใจตามตำรานี้ไปปรับใช้ในการทำงานร่วมกับคนอื่น
อืม น่าคิดนะคะ
การที่เราตระหนักถึงพลังงานที่เข้มข้น ความเป็นผู้นำตามธรรมชาตินี้ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจ หรือทำงานกับคนเกิดวันอังคารได้ดีขึ้นไหม
ค่ะ หรือในทางกลับกัน คนเกิดวันอังคารเองล่ะคะ จะเอาจุดแข็งตรงนี้มาใช้ส่งเสริมทีมได้ยังไง ถ้าพวกเขาสามารถเอ่อบริหารจัดการความแรงความกล้าของตัวเองได้ดี
ใช่ครับ หรือว่ามุมมองความเชื่อเหล่านี้ มันส่งผลต่อการที่คนเรารับรู้ตัวเอง หรือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่เกิดวันนี้ยังไงบ้าง
นั่นสินะคะ
ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าเก็บไปลองขบคิดกันต่อได้นะครับ